สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ความต้องการโปรตีน
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องความต้องการโปรตีน คนเราต้องการโปรตีนในแต่ละวันมากน้อยเพียงใดขึ้นกับปัจจัย 2 ประการคือ อาหารที่กินมีปริมาณและคุณภาพของโปรตีนอย่างไร และผู้กินอายุเท่าไหร่ ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่หรือไม่ ตลอดจนมีอาการเจ็บป่วยหรือไม่ เมื่อแรกเกิดเด็กต้องการโปรตีนวันละประมาณ 2.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ความต้องการดังกล่าวนี้ลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุ 19 ปีขึ้นไป ต้องการโปรตีนเพียง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เพราะเด็กต้องการโปรตีนไปสร้างเนื้อเยื่อต่างๆในการเจริญเติบโต ส่วนผู้ใหญ่ต้องการโปรตีนไว้ซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอนั่นเองท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th